สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมสิพามาผัดซีอิ๊วนะครับใส่หมูนะครับกับครัวกินข้าวแซ่บสตูดิโอนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่า วัดกระสามเทือครับสองครับผมสามครับผมแห้งเรียบร้อยใส่น้ำมันนะครับ เริ่มเลยนะครับว่าใส่หลายนะครับผม มันจะเลี่ยนนะครับ น้ำมันเดือดนะครับเตาไฟเราแรงๆเลยนะครับผมใส่กระเทียมลงไปผัดก็หอมนะครับ ใส่ให้หมดนะครับผม ผัดให้กระเทียมมันหอมนะครับเพื่อนๆ อ้าวบ่ต้องฟ้าวครับบ่ต้องฟ้าวเขาเรียกผมบอกแล้วว่าบ่ต้องฟ้าวครับกินไปเรื่อยๆนะครับผม สดๆกันเลยนะครับผม เอาขั้นตอนไปเต็มๆบ่ต้องตัดต่อนะครับผม โอ้หอมแล้วครับหอมแล้วเอาห้องจะหู้เลยนะครับผมใส่หมูลงไปเน้นๆนะครับผม ว่าที่เขาแซ่บเมาบ่ต้องห่วงนะครับผมไฟแรงดีซะด้วยนะครับ สดๆกันนี้เลยนะครับ อ้าวเกือบสุกนะครับผมยังกระทะจักหน่อยครับ ขัวไข่ไปในโตเลยนะครับผมอ้าว จับ ใส่ไข่เป็ดหาหน่วยครับเพื่อนๆ อ้าว ไข่เป็ดสุก 80% นะครับเราจะทำการโคเล่โคเล่เอากันเลยนะครับผมโคเล่โคเล่เลยนะครับผม ขัวนะครับผม เอาไข่เป็ดเข้าไปมันสุกนะครับผมขัวด้วยกันครับบาดนี่นะครับ ไข่เหลือเป็นชิ้นบ้างนะครับเพื่อนๆอย่าเห็ดมันมุนหลายนะครับผม เสร็จแล้วผมจะเอาเส้นใส่นะครับ คลุกซีอิ๊วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าเขามาคลุกอยู่กระทะนี่ยากเหลือเกินครับเพื่อนๆ ผัดพอมันแตกออกจากกันนะครับผมเส้นสุกไม่ยากนะครับ ปล่อยไว้นะครับผม ใส่ลงไป ใส่เครื่องปรุงผมวัดนะครับ โอ้ย1 กิโลนะครับเพื่อนๆ1 กิโลครับเต็มกินกันจุกๆไปเลยนะครับผม เอาผัดให้ผักสุกๆนะครับผม บ่ค่อยได้เฮ็ดนานนะครับผัดซีอิ๊วอันได้เฮ็ดแล้วจัดมันไปยังจังเลยเพื่อนๆคักๆนะครับผม ผักไก่สุกแล้วนะครับผม ผัดไปเรื่อยๆนะครับผมนะผมมานี่นะผมจะปรุงนะครับบาทนี่ครับ ใส่ก่อนนะครับน้ำตาล1 ช้อนโต๊ะนะครับผม บหวานนะครับ สายเบาต้องเพิ่มเองนะครับผมอันนี้ ปริมาณ2 จานใหญ่นะครับผมสิใส่ลงไป ถ้วยตวงผมเต็มนี่30 มิลลิลิตรนะครับผม ใส่เข้าไปสองนะครับ กิโลหนึ่งนะครับ กิโลหนึ่งครับ แบ่งเป็นจานเล็กเป็นสี่ห้าจานนะครับผม ใส่แค่สองฝานะครับผม พระเอกเด้ครับ พระเอกเด้ครับ นี่ครับ มีไว้เบิ่งไว้นะครับเด้อ เสร็จแล้วผัดครับ ให้เข้ากันนะครับ สีสันน่ารับประทานเชียวเลยครับเพื่อนๆ ว้าย เอาละเด้ บาดที่นี่ ข้าวแลงยังคือแซ่บคู่มื้อครับ เป็นจังไดครับ อยู่ผัดสุกแน่นะครับ เส้นครับ ว่าสีสันน่ารับประทานนะเพื่อน โอ้โห ได้ที่แล้วครับผม ลงจานกันนะครับผม หอมเลยครับ สูตรนี้เหมือนล็อกนะครับผม ที่ผมบอกไปนะครับ จำอย่างเดียวนะครับผม ไปตามเลยครับผม ลงจานครับ เรียบร้อย ครับ เรียบร้อยครับ นักบักกัดพี่น้องเอ้ย ย้ายกระทะมาบาดนี้ผมสิเอาขั้นตอนสำคัญมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับผม สิยกไหวบ่เนาะ เทลงพาข้าวเงินล้านผมเลยนะครับ โอ้ย คั่วกินข้าวแซ่บมันต้องประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ผัดซีอิ๊วหมูพาข้าวเงินล้านเนาะ ตั้งวงหันครับเพื่อนๆ ไปกินกันเลยครับผม สวัสดีครับ